นานเท่าไร กับเรื่องมากมายที่ต้องเจอ นานเท่าไร ไม่เคยมีใคร แทนที่เธอ ที่วางตรงนี้ ของเธอเสมอ แค่เท่านั้น ยังคงเป็นเธอคนนี้ที่อยู่ในฝัน ยังคงเป็นเธอเท่านั้น ที่ฉันเฝ้ารอ รู้เธอ อยู่แค่ไหนทุกลมหายใจ แต่ละนาทีของทุกวันที่หมุนไปเธอรู้ไหม ฉันใช้มันเพื่อรอ เธอ
ขอต้อนรับน้องมุกเดอะสตาร์ 10
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องมุกขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OIC นะนี่เป็นครั้งแรกที่มารายการพี่หรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ค่ะครั้งที่สอง
อ๋อแล้วอ๋อครั้งแรกจำได้แล้วที่มากันหลายๆคนนะ
ใช่
ใช่เยอะๆเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับพิเศษสุดๆครับน้องเนี่ยมารายการเราทั้งทีไม่ได้มาโชว์อย่างเดียวนะฮะแต่เราเนี่ยก็จะมาสัมภาษณ์ด้วย
หลายๆคนหลายๆคน ครับ ใช่
นะฮะแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เพราะว่าน้องมุกเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นคน ขี้เหนียวเหลือเกิน
เฮ้ย
เดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาสัมภาษณ์หน่อย
นี่ ถ้าขี้เหนียวเนี่ยเดี๋ยวพี่มียาถ่ายรับรองให้
ไม่คนละอย่างกันขี้เหนียวคือรู้จักใช้เงิน
เออคนละอย่าง
อ๋อการใช้เงิน
นะไม่ใช่ว่าถ่ายไม่ออก
อ๋อ
นะครับคนละอย่างกันครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาสัมภาษณ์ครับน้องมุกครับเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเธอแต่ว่าตอนนี้มีอีกหนึ่งเพลงครับจากคุณเต้ธีระ
ครับ ครับ
นะครับชื่อเพลงว่าด้วยมือของเธอครับไปเลย
ไม่ว่าแส